ค่ะดูดอกไม้นะคะ สวยมากเลย โอ้ย <laughs> ดวงตะวันส่อง เดี๋ยวพอนี่มันจะเป็นหนอนนะคะ สวยงาม <laughs> เป็นพลังงานนี่ต้องดูนี่สวยงามมากเลย ตั้งวิดีโอไว้ตรงนี้น่าจะงามนะคะหน้านี้ดอกอันนี้ก็จะสวยสวยนะคะ ดอกอะไรเนาะจำไม่ได้ <laughs> นะคะ สวยงามมาก คนก็สวยใช่ไหม <laughs> ดอกไม้ก็สวย เหมือนคล้ายๆดอกจำปีเลยนะคะ ดอกจำปีจำปาบ้านเรานี่จะเป็นนะคะอันนี้ลกนี่ออกไปนอกบ้านเอาแล้วอู้สวยนะ <laughs> เวลาเข้าเข้าบ้านกันมาดูห้องนวดของดิฉันนะคะเมื่อคืนมีลูกค้ายังไม่ได้เก็บห้องเลยลมแรงโอ้ยนะคะเรามาเก็บห้องนวดกันเมื่อคืนมีลูกค้ามานะคะนวด Sukkaay Thai Massage นะคะ เราเปิดร้านอยู่ในบ้านนะคะเห็นไหมคะ จะมีที่เรายืนใช่ไหมคะยืนยืนที่เตียงนะคะแล้วเราก็จับหุ่นแล้วเราก็นวดลูกค้านะคะก็คือนวดรักษารักษาก็คืออ่าให้ทำให้ลูกค้าถ้าเขามีปัญหาเยอะๆอย่างเงี้ยนะเราก็ช่วยเขานะคะช่วยเขาอ่าเรียกอะไรนะนะคะเราไม่ต้องเก็บหมดก็ได้นะคะเพราะว่าเออเราเพิ่งเปลี่ยนไปนะคะเปลี่ยนไปเมื่อวานนะคะทีนี้เออเก็บโอ้โหเฉพาะข้างหน้า นะคะ ใส่ปลอกหมอนใหม่ค่ะ นะคะ ใส่ปลอกหมอนใหม่ นะคะ ตรงนี้ ก็ผ้ามาคลุมนะคะ ผ้ามาคลุม ร้าน Sukkaay Thai Massage นะคะ ที่ประเทศ เนเธอร์แลนด์นะคะ รุนสตาร์ทหนึ่งหนึ่งหกนะคะ เอ่อรหัสไปรษณีย์ก็ แปดสองสองหกนะคะ M E ที่นี่เขา E เขาจะเรียก A นะคะ E ก็จะเรียกเป็นตัว A นะคะ M A นะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ต้องมีชื่อด้วยนะคะไม่มีชื่อก็ฟังไม่รู้เรื่อง ต้องอะไรกลิงเขาเรียกอะไร ก็คือจะต้องให้ อ่าพูดให้ถูกอะถูก คือสำเนียง ต้องให้ได้เป๊ะๆนะคะไม่งั้นเขาฟังไม่รู้เรื่องนะคะ เขาฟังเราไม่รู้เรื่องนะคะเราต้อง พูดต้องให้เป๊ะๆเลยนะคะ สำเนียงต้องได้เป๊ะ นะคะ ไม่งั้นฝรั่งฟังไม่รู้เรื่องนะคะ นี่เราก็เก็บเฉพาะตรงนี้เองเพราะว่ามันเป็นเมื่อวานนี้เพิ่งเปลี่ยนไปนะคะ ก็จะเป็นสีขาวที่หัวนะคะ แล้วก็เปลี่ยน เฉพาะตัว ตัวนี้นะคะ ตัวก็เป็นสีขาวนะคะ หรือจะเป็นผ้าลายไทยก็ได้นะคะบางวันก็จะใช้ผ้าลายไทยนะคะ มันก็จะเป็นผ้าลายไทย นะคะ แต่ถ้าสีขาวก็จะดูเรียบร้อยหน่อยนะคะ ทีนี้เราก็มาคลุมหัวตรงนี้นะคะ คลุมหัวตรงนี้ เว้ย ให้ถ้าสมมติว่าลูกค้า ป้องกันโควิดรูตรงนี้ก็จะพอดีเล็กๆไม่ใหญ่มากนะคะ ป้องกันไว้นะคะสักหลายหลายทบนะคะ สักสามรอบนะคะ ป้องกันสักสามรอบนะคะ เพื่อ ป้องกันโควิดตรงหัวเนี่ยนะคะ เราก็เอาผ้านี้นะคะ คลุม นะคะ เราก็ ปูผ้าสีขาวข้างบนนี้อีกนะคะ ลูกค้านอนช่วงนี้ใช่ไหมคะ เราก็เอาผ้าสีขาวคลุม นะคะ ก็ดึงให้มันตรงๆ ตรงนี้เราไม่ได้ต้องเปลี่ยนเพราะว่า ลูกค้าไม่ได้นอนมาถึงตรงนี้นะคะ แค่เท้าลูกค้าก็ไม่เป็นไรนะคะ เราเปลี่ยนหมดก็ซักไม่ไหวเพราะว่า ทุกๆทีจะเปลี่ยนหมดซักไม่ไหวเพราะว่ามันค่าไฟมันขึ้นเดือนนี้ขึ้นตั้งร้อยยูโรนะคะ ค่าไฟขึ้นแพง ร้อยยูโร ขึ้นจากเก่านะคะเพราะมันเกิดสงครามที่ ยูเครนกับรัสเซียพอก๊าซมันขึ้นอ่ะ ก๊าซมันขึ้นค่าไฟอะไรมันก็ขึ้นด้วยมันก็ขึ้นตามกันนั่นแหละค่ะ ขึ้นตามกันทุกอย่างเลยของแพง ค่าอาหารการกินก็แพง ของกินก็แพงน้ำไฟก็ขึ้น ขึ้นทุกอย่างประชาชนก็รับไปนะคะ ประชาชนตาดำๆก็ รับไป ใช่ไหมคะ นี่เราก็เอาผ้าสีขาวรองอีกทีหนึ่งนะคะ รองหัวอีกทีหนึ่ง ป้องกันโควิดนะคะ ป้องกันโควิด โอเค เดี๋ยวดูสิว่า ผ้าสีขาวไหม ตรงนี้นะคะ ผ้าสีขาวไหมคะตรงนี้ นะคะ นะคะ เอ๊ะทำไมมีนี่มัน ไม่ได้นะคะแล้วก็ ปัดให้มันเรียบร้อย แล้วก็มีผ้าคลุมหัวอีกทีนึงนะคะ นะคะ นะคะ ก็ร้าน นวด <laughs> Sukkaay Thai Massage นะคะ นะคะ มันเรียบร้อยนะคะ เราก็มีผ้าคลุมเตียง ทีหนึ่งนะคะ ฉันก็ชอบพระพุทธเจ้า อันนี้เราก็ยัดให้มัน เรียบร้อยทีหนึ่งนะคะยัดเข้าไป นะคะที่ยัดเข้าไป ให้มันเรียบร้อยทีหนึ่งนะคะ นะคะ ยัดใต้ให้มันเรียบร้อยนะคะ จะได้ดูงามสวยงามนะคะ นะคะ แล้วก็ผ้าคลุมเตียงนะคะ <laughs> คลุมเตียงนะคะ เอ๊ะ ผ้าคลุมเตียงก็เป็น ลายพระพุทธเจ้านะคะเนี่ย นะคะ นะคะ ได้มาจากประเทศอินเดียนะคะเนี่ยเพื่อน นวดรักษาก็คือ เราจะต้อง นะคะ มีสมาธิตลอดเวลานะคะ การนวดรักษานะคะ มีสติมีสมาธิ นะคะ ไม่วอกแวกนะคะ จิตต้องอยู่กับลูกค้าตลอดนะคะ นะคะ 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 เก็บห้องกัน นะคะเออ ก็เป็น นี่ก็เป็นรูปเรือหงส์ นี่ก็รูปพระ เกจิอาจารย์ทุกพระองค์เลยนะคะ นี่หลวงปู่ทวดหลวงปู่หลวงปู่ทวดใช่ไหมคะ รัชกาลที่ห้าค่ะ รัชกาลที่ห้าหลวงพ่อเงินนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะทำแต่ความดี ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ร้อยล้านพัน ล้านนะคะหมื่น ล้านนะคะ คิดหวังสิ่งใด ที่เป็นบุญกุศล ก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ นะคะ คิดเงินก็ให้ได้เงิน คิดทองก็ให้ได้ทองนะ <laughs> บ้านช่างไม้นะไม่ค่อยจะเรียบร้อยสะอาดเท่าไหร่นะคะ นะคะขอให้ทุกคนร่ำรวยเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีนะคะ ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านกัน ท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ